คุณเคยรู้สึกไหม เวลาที่คุณอยากจะทำอะไรยากๆหรือท้าทาย แต่สมองของคุณกลับไม่ทำ มันจะมักพูดว่าพอเถอะ พรุ่งนี้ค่อยทำ นี่คือเรื่องจริงที่โหดร้าย สมองไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณ มันแค่จะพยายามปกป้องคุณ ปกป้องจากอะไร ปกป้องจากความเจ็บปวด ความลำบาก และความไม่แน่นอน มันอยากทำให้คุณปลอดภัย แต่ถ้าคุณเชื่อมันมากไป คุณก็จะกลายเป็นคนที่แค่ฝันแต่ไม่ลงมือทำ ฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์ 5 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะทำให้คุณลงมือทำมากขึ้น ขั้นตอนที่ 1 คุณต้องเข้าใจว่า สมองถูกสร้างมาเพื่อทำลายคุณในบางมุม สมองไม่ได้สนใจเป้าหมายของคุณ มันสนใจเพียงสิ่งเดียวก็คือเอาตัวรอด มันจะบอกให้คุณเลี่ยงความเจ็บปวด เลี่ยงความเหนื่อย ซึ่งมันจะง่าย แต่ความง่ายไม่ได้สร้างความสำเร็จ ความง่ายสร้างผู้บริโภค สร้างผู้ดู สร้างผู้ชม และถ้าคุณอยู่กับความง่ายนี้ คุณจะกลายเป็นทาสของสมองตัวเอง ขั้นตอนที่ 2 ใช้ความเจ็บปวดเป็นเชื้อเพลิง คนส่วนใหญ่คิดว่าความเจ็บปวดคือศัตรู ซึ่งไม่ใช่เลยทีเดียว 100% เพราะว่าความเจ็บปวดคือค่าใช้จ่ายของการเติบโต ความแข็งแรง ความชัดเจน และพลังทั้งหมดในหลายอย่างเกิดจากความเจ็บปวด ทุกครั้งที่สมองบอกว่าฉันไม่อยากทำ คุณต้องตอบกลับว่าดีเลย นั่นแปลว่าฉันต้องทำ หลายครั้งความเจ็บปวดจะกลายเป็นสัญญาณ ไม่ใช่คำเตือน ขั้นตอนที่ 3 กฎ 3 วินาที ทุกครั้งที่คุณลังเล สมองจะชนะ ฉะนั้นให้คุณคิดว่า คุณมีเวลาแค่ 3 วินาทีในการลงมือทำ เมื่อคุณพบเจอกับกิจกรรมที่คุณลังเล ให้นับ 3 2 1 แล้วลงมือทันที อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก ให้ทำทันที และการลงมือทำทันที จะหยุดการคิดมากและการลังเลได้แน่นอน ขั้นตอนที่ 4 คุณต้องเปลี่ยนให้มีโหมดสงครามประจำวัน บางกิจกรรมและกิจวัตรอาจจะสร้างความไม่สบายใจรายวันให้คุณ แต่เมื่อทำแล้วมันจะฝึกสมองให้เชื่อฟังคุณ เช่น การอาบน้ำเย็น การวิดพื้น การพูดบางอย่างเมื่อคุณกลัวมัน หรือแม้กระทั่งการตื่นเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ขั้นตอนที่ 5 คุณอาจจะต้องบังคับตัวเองให้กลายเป็นเครื่องจักร คนส่วนใหญ่รอความมีวินัย แต่อันนั้นเป็นความรู้สึก ถ้าจะทำอะไรคุณไม่ควรรอความรู้สึก คุณจะต้องตัดสินใจและลงมือทำ คุณจะต้องบอกสมองว่า ฉันไม่ได้ขี้เกียจ และสมองมักจะเลี่ยงความเจ็บปวด แต่มันจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว หลังจากนั้นให้คุณไปทำสิ่งที่สมองคิดว่ายาก และทำซ้ำทุกวัน นี่ไม่ใช่การสร้างวันใหม่ นี่คือการสร้างตัวตนใหม่ และเป้าหมายไม่ใช่การทำงานให้สำเร็จ ให้คุณเอาชนะสมองตัวเอง ให้คุณสามารถเจริญเติบโตได้ภายใต้แรงกดดัน ตัวคุณที่เชื่อฟังสมองตัวเองมากเกินไป จะค่อยๆหายไป และจากนี้ไปคุณจะต้องลงมือทำสิ่งที่ยาก และเอาชนะมันในทุกๆวันให้ได้ สวัสดีครับ